สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระ วันนี้มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับผม ครับเป็นกล่องวัสดุครับผม มาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ มาดูกันเลยครับ ว่าข้างในจะเป็นอะไร ของเล่นใหม่ คืออะไรนะครับ โหลดกล้องอีก ข้างในจะเป็นอะไรนะครับ แทน นี่ครับ ที่ทำกบยางครับ นี่ครับ มาดูข้างในว่าจะมีอะไรบ้างครับ นี่ด้วยครับ รีวิวดีๆจากคุณลูกค้า นี่ครับร้านเขาครับ มาดูกันนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับ ให้ตะเกียบหนึ่งอันครับ เกียบหนึ่งคู่ น้ำยางขาว1ขวด ขนาด500 ซีซีครับ น้ำยางขาวครับ น้ำยางใสครับ สำหรับผสมสี ขนาด250 ซีซีครับ น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็สีครับ ดำกับเหลืองครับสองสี แล้วก็ มี แบบทำเหยื่อปลอมครับ นี่ครับ เราต้องมาเก็บงานอีกครับ นี่ครับมีแค่นี้แหละครับ ยังมีอีกครับ แถม เบ็ด2ตัวครับ เบ็ด2ทางนะครับ2ตัว นี่ครับ แถมเบ็ด2ทาง2ตัว แล้วก็ มี ใบสปรินนะครับ แล้วก็ลูกหมุน แล้วก็ตัวนี้แหวนหรืออะไรไม่รู้ ตัวแล้วก็ สายหด ตะกั่วไม่แถมให้นะครับ ตะกั่วไม่แถมมาให้นะครับ แล้วสายหดจะแถมมาทำไม แทนที่จะแถมตะกั่วมาให้ด้วยนะ นี่ครับ อ๋อมีครับมีตะกั่วมี พูดไปเรื่อยนี่ครับตะกั่วมีครับ2เส้น เบ็ด2ตัว ไม่เห็นเองครับผมไม่เห็นเอง นี่ครับ ชุดนี้ครับ สั่งที่ Lazada นะครับผม เดี๋ยวเรามา ทำดูครับ เดี๋ยวรอ EP ต่อไปครับว่าจะทำเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ อันนี้ วิธี ทำกบยางนะครับ ขั้นตอนการทำครับ วิธีการทำกบยางครับ เริ่มจากผสมสี กับน้ำ ยางใส ให้เข้ากัน ดี โดย อัตราส่วน สีคือน้ำยาง100 กรัม ต่อสี20 กรัม แล้ว ให้ฟองหายสนิทก่อน อาจจะเป็นชั่วโมงหรือนานกว่านี้ นานกว่านั้น เนี่ยวิธี นี่เป็นวิธีทำครับวิธีทำกบยางครับผม นี่มีคู่มือครับ คู่มือการทำครับ นี่ครับ ก็จะมีคู่มือมาให้ครับ ใครอยากจะไปทำก็ นี่ครับคู่มือ แคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็เอาไปทำกัน นี่ครับ ชุดนี้ก็ผมสั่งมาราคา200กว่าบาทนะ ชุดนี้ ไม่รู้ว่าจะทำได้กี่ตัวครับ เอาไว้ทำไว้ใช้กันนะครับ เราไม่ใช่มืออาชีพขนาดนั้นที่จะทำไปขายนะครับ ทำไม่ใช้ เพราะผม ซื้อ เขามาตก แล้วก็หลุดขาดเรื่อยครับ ซื้อประจำครับ ก็เลยต้อง มาทำเอง ดูนี่อันนี้ของเพื่อนให้มาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ตัวนี้เขาแถมมาครับ เดี๋ยวจะมาทำดูครับว่า จะได้ผลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวรอ EP ต่อไปครับเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ สวัสดีครับ